ไปใกล้หันเด้อ เดี๋ยวนี้ยัน
ทักทายสบายดีเด้อ สบายดีและสวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็ โอ้ เนาะ ตอนนี้ก็ตักน้ำ โอ้
เอาขึ้นมาได้หมอ
เออ ขึ้นก่อนโลด มาปีนี้นะทุกคน ครบรอบ 2 ปีบ่ ก็บ่ฮอดแหละ มาตักน้ำ อันนี้ลงวัด ด่างไว้ใส่ ไอ้ใส่ มานี่ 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 เมือ ถืกหน่อยยังหันเนาะ ตักน้ำอยู่วัด โอ้ ขึ้นย่างเต็มตัวทุกคน หม่องที่เฮามาเอาปีก่อนๆ หั้นเด้ อย่าเฮ็ดเด้อด่าง น้ำไหลโจก
ได้แล้วบ่ มันเป็นคือนางเอกนะ นางอยู่ในนี่อยู่ ในห้วยนี่ กูขึ้นบ่ได้ก็เห็นดอก มึงเอาขึ้น ได้นะ เห็นนะ ตายนำนั่นแหละ มันแข็งงาใหม่งาตอม
ให้มันขึ้นก่อน สิหับกันก่อนมันนี่ โอ้
อีมองว่าเอาขึ้น กูย้อนล้มตัว
ฮอดรอบเฮาทุกคน ไป ไปแล้ว
อ้าวเด้อ กูยังบ่ได้ลงได้ ยังเด้อกู ยังเด้อ
รอบไผรอบมัน
รอบมันเด้อ
เออ ไปแล้วทุกคน เจอกันคลิปหน้า อาบน้ำมาวัดก่อน